สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับกับ 21 Century Attorney นะครับ เป็นทนายความแห่งศตวรรษที่ 21 นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะ EP แรกเราพูดถึงสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มีน้องๆทนายใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามาฟังแล้วก็มีคอมเมนต์อยากจะให้พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ผมก็ดีใจนะครับที่ว่า สิ่งที่ผมนำเสนอไปเนี่ยเป็นประโยชน์แก่ ทนายใหม่ๆ ในการที่จะนำคดีขึ้นสู่ศาลหรือให้ความปรึกษาแก่ลูกความนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นประโยชน์แล้วเนี่ยเราก็จะทำต่อไป EP 3 4 5 นะครับ ก็จะว่ากันไปตามนั้น แต่ในคดีเรื่องนี้เนี่ยคือที่จะเล่าในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องนะครับ การนำคดีขึ้นสู่ศาลปกครอง เพราะน้องๆหลายคน ยังสับสนอยู่นะครับว่า อะไรบ้างล่ะที่เป็น คดีที่นำสู่ศาลปกครอง เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมจะมานำมาเล่าในคดีสำหรับวันนี้เนาะตอนนี้มันวันศุกร์ละ คือ วันพฤหัสเนี่ยเราไม่ว่างจริงๆ ทีนี้ก็เลย โอเค ตกลงกันว่าอาทิตย์ละ2ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เลยจะทำให้ครบนะครบก่อน แล้วก็ ตกลงกันว่าถ้าได้ถึง300นะคนติดตาม300แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาไลฟ์สดกันทุกวันอาทิตย์อะไรอย่างนี้ที่เราคุยกันไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทนายความคนไหนที่ดูรู้อยู่แล้วก็คอมเมนต์ว่าตรงไหนขาดตกบกพร่องอะไรนะครับ เราก็เอาประสบการณ์ของเราคดีของเรามาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าเป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะก็อยากจะนำเสนอตรงส่วนนี้ว่าวิธีการนำคดีขึ้นสู่ศาลปกครองเป็นยังไง แล้ว ที่สำคัญคือผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีปัญหาแล้วก็กลัวว่าจะมีการแพ้คดีการฟ้องคดีอำนาจศาลเขตอำนาจศาลหลายๆอย่างเขาเรียกว่า due process of law นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน EP ที่2เนี่ยก็จะ ทำเพื่อน้องๆทนายใหม่ๆแล้วกันเนาะจะได้แบบรู้ว่า ศาลปกครองเนี่ย มีที่มายังไงแล้วเราจะนำคดีขึ้นสู่ศาลปกครองยังไงบ้างนะครับส่วนศาลยุติธรรมนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ เคสที่เราจะมาเล่าในวันนี้ก็คือว่า เกี่ยวกับเรื่อง หน่วยงานของรัฐหน่วยงานหนึ่งลูกความของผมเนี่ยในคดีนี้เนี่ยถูก บอกเลิกสัญญาจาก หน่วยงานรัฐหน่วยงานหนึ่งนะครับอยู่แถวภาคตะวันออกนะ ซึ่ง อยู่ในสนามบินนะครับนานาชาติไม่บอกแล้วกันว่าที่ไหนนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะมีปัญหาได้นะแต่ที่นำมาเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นอยู่ตรงนั้นแต่เป็นประเด็นที่ว่าการบอกเลิกสัญญาของหน่วยงานรัฐเนี่ย มันทำให้ลูกความของผมเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับ เพราะว่าหน่วยงานรัฐเนี่ย ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเราไม่สามารถแก้ไขสัญญาได้นะแล้วก็ต้องทำกับหน่วยงานรัฐ เราไม่สามารถไปกำหนดว่าคุณต้องทำอย่างนั้น เราต้องทำอย่างนี้แต่มีแต่หน่วยงานรัฐกำหนดว่าผู้ประกอบการต้องทำหน้าที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหม ไม่มีหน้าที่ของหน่วยงานรัฐเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ไม่เหมือนหรือ ที่ไม่เป็นคดีแพ่งที่ขึ้นสู่ศาล ยุติธรรมทั่วไปเนี่ย มันคือความแตกต่างที่ต้องมีการกำหนดศาลปกครองขึ้นมา เพราะว่าศาลปกครองเนี่ย มีขึ้นเพื่อ ให้ประชาชนเนี่ยที่ถูกเอาเปรียบหรือถูกกลั่นแกล้งจากภาครัฐนะ ใช้ในกระบวนการนำคดีขึ้นสู่ศาลได้ขอความเป็นธรรมได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคดีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สัญญาทางปกครองแล้วกันนะ สัญญาทางปกครองเนี่ยมันก็คือสัญญาที่ทำกับหน่วยงานรัฐ ลูกความของผมเนี่ยทำเกี่ยวกับการบริหารคลังสินค้า ก็คือการที่คนจะขึ้นเครื่องนะครับคนจะขึ้นเครื่องก็มาฝากของ ส่งสินค้าพัสดุต่างๆมันขึ้นเครื่องนะทั้งต่างประเทศ และในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเจ้าของสนามบินนะครับในการที่จะบริหารคลังสินค้าส่วนการจ้างผู้ประกอบการก็คือลูกความของผมเนี่ยก็คือการให้บริการคลังสินค้า แต่ข้อเท็จจริงคดีนี้เนี่ย มันเกี่ยวกับว่า สัญญาทางปกครองเนี่ยหรือสัญญาที่ทำกับหน่วยงานรัฐเนี่ย มันมีความพิเศษยังไง แล้วเราต้องทำยังไงเมื่อเราถูกบอกเลิกสัญญา แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าคดีเนี้ยที่กับหน่วยงานรัฐเนี่ย ถึงจะต้องนำขึ้นสู่ศาลปกครอง นะ ลูกความของผมเนี่ยมาปรึกษาว่าโดนบอกเลิกสัญญา จึงไม่สามารถที่จะขอใบรับรองอนุญาตให้จัดการคลังสินค้าได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูข้อเท็จจริงกันนะ เริ่มต้นจากสิทธิและหน้าที่ที่ EP 1 กำหนดไว้ เรามาดูว่าสิทธิและหน้าที่ของลูกความผมก็คือสิทธิหน้าที่ในการที่ ลงทุนนะครับลงทุนจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ ที่จำเป็นนะและต้องมีนะ ของหน่วยงานรัฐในการบริหารคลังสินค้าและต้องได้รับใบอนุญาต นะครับตามกฎหมายนะเขาเรียกกฎหมายการบินแล้วกันเรียกง่ายๆนะครับเพราะว่าบอกพระราชบัญญัติไปก็อาจจะฟังยากไปนะแต่ที่เหตุที่ต้องยกต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับหน่วยงานรัฐ และหน้าที่เพราะสัญญาตัวเนี้ยกำหนดหน้าที่ให้ต้องทำต้องจัดหาต้องจัดให้มีนะครับ และต้องลงทุนเนี่ยส่วนระยะเวลาเนี่ยเขาบอกว่าสัญญาสัมปทานหรืออะไรจำเป็นต้องมีหลายๆปีจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น สัญญากับหน่วยงานรัฐเช่นสัญญาเช่าเนี่ย สัญญาเช่าที่ดินเนี่ย เป็น10 ปี20 ปี ถามว่าต้องฟ้องศาลปกครองไหมไม่ต้องต้องฟ้องสู่ศาลแพ่งเท่านั้นถ้าผิดสัญญาเรื่องการเช่านะครับ เราก็ฟ้องศาลแพ่งเกี่ยวกับเรื่องขับไล่ให้ออกจากพื้นที่อะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องที่จะต้องพิจารณาและ น้องๆทนายใหม่ๆที่เข้ามาดูหรือ ผู้คนหรือผู้ประกอบการที่สนใจเนี่ยต้องระมัดระวังก็คือว่า สัญญาเนี่ยมันเกี่ยวข้องยังไง นะครับ ลูกความของผมเนี่ยก็ปรึกษาว่าบอกเลิกสัญญาเนี่ยเราจะฟ้องเขาได้ยังไงเพราะทำให้เขาเสียหายเขาลงทุนไปต้องเท่าไหร่ถูกไหมครับ แต่ว่า มันเป็นเรื่องของการเช่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคดีนี้เนี่ย ผมก็เลยวางในส่วนของ แผนนะครับแผนการฟ้องคดีไว้ว่า ดูเรื่องของสิทธิและหน้าที่ก่อน หน้าที่ของเจ้าของสนามบินเนี่ยเขามีหน้าที่อะไร นะเจ้าของสนามบินเนี่ยมีหน้าที่ในการให้บริการคลังสินค้ากับประชาชนอันที่หนึ่งนะคือมีหน้าที่ละ สองกฎหมายกำหนดไว้ว่ายังไง กำหนดว่าจะต้องมีใบอนุญาตรับรองการบริหารคลังสินค้าหรือ RA ตัวแทนควบคุมต่างๆตามกฎหมายการบินที่กำหนดไว้นะครับ นะฟังเข้าใจก็เข้าใจนะแต่อันนี้มันก็คือจะซับซ้อนจะเล่าง่ายๆให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเนี่ยทำตามสัญญาแล้วมีการจัดหาวัสดุอุปกรณ์แต่เราไม่สามารถที่จะบริหารคลังสินค้าได้เพราะเหตุที่ว่าการบอกเลิกสัญญาของ หน่วยงานรัฐเนี่ย ทำให้เราไม่สามารถขอใบอนุญาตรับรองนะการบริหารคลังสินค้าได้จึงไม่สามารถประกอบกิจการได้ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการเช่าที่ดินหรือการให้ใช้สิทธิ์ในที่ดินหรือการใช้สิทธิ์ในโกดังหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมันเกี่ยวข้อง กับเรื่องของหน้าที่ ใครล่ะผิดสัญญาก่อนใครล่ะผิดสัญญาหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ตามกฎหมายการบินเนี่ยคือจะต้องส่งมอบแผนส่งมอบต่างๆของเจ้าของสนามบินคือหน่วยงานรัฐ เมื่อเขาไม่มีการส่งมอบ หน้าที่ตามกฎหมายให้กับเราเราจึงไม่สามารถที่จะไปดำเนินการ เขาเรียกว่าขอใบรับรองนะขอใบรับรองการบริหารคลังสินค้าต้องมีใบรับรองด้วยนะไม่ใช่อยู่เฉยๆใครก็ไปบริหารได้ นะตรงนี้แหละเป็นจุดสำคัญที่เราเนี่ย สามารถที่จะฟ้องคดีสู่ศาลปกครองได้เป็นประเด็นเดียวเลยนะเป็นประเด็นเดียวเลยที่เราสามารถที่จะเอาชนะคดีกับหน่วยงานรัฐได้ มันจึงเป็นเรื่องของศาลปกครองนะครับทำไมถึงเป็นเรื่องศาลปกครองเพราะว่า1ทำกับใครทำกับหน่วยงานรัฐอันที่2บริการสาธารณะด้วยไหม บริการสาธารณะเพราะคลังสินค้าเนี่ยเป็นการให้บริการกับประชาชนทั่วไปที่มาใช้บริการ3เป็นหน้าที่หลักของหน่วยงานรัฐไหมเป็นเพราะหน่วยงานรัฐหน่วยงานนี้ เป็นเจ้าของสนามบินสาธารณะเจ้าของสนามบินสาธารณะตามกฎหมายเนี่ย จะต้องมีให้การให้บริการเรียกว่า คลังสินค้า เมื่อให้ผู้ประกอบการคือลูกความของผมเนี่ยมาบริหารคลังสินค้าแล้วเนี่ย มันก็เป็นการให้บริการสาธารณะโดยตรงของเจ้าของสนามบิน ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเนี่ยมันก็มีเกี่ยวข้องอยู่3ส่วนก็คือว่า1ต้องเป็นหน่วยงานรัฐโอเคละเป็นหน่วยงานรัฐ2สัญญาเนี่ยเป็นสัญญาที่ให้บริการสาธารณะไหมเป็นสัญญาที่ให้บริการสาธารณะเพราะให้บริการประชาชนโดยทั่วไป ถูกไหมครับ3ระยะเวลาของสัญญาไม่ต้องไปดูมากแต่มีการลงทุนถูกไหมมีการลงทุนรัฐไม่เข้ามาเกี่ยวข้องเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย ก็คือ การ พิจารณาหรือพิเคราะห์สิทธิและหน้าที่เหมือนที่ EP 1เราอธิบายไว้ คดีนี้เราจึงสามารถที่จะฟ้องศาลปกครองได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือสัญญาทางปกครอง นะเมื่อเป็นสัญญาทางปกครองแล้วเนี่ย คำว่าปกครอง ก็คือ ศาลปกครองนั่นเอง นะมันก็เป็นเรื่องที่จะต้องดูนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า จะเข้าใจมากน้อย ก็ต้องมีพื้นฐานตรงนี้ด้วยนะอันนี้เราก็เป็นการเล่าคดีนะเล่าคดีของที่เราประสบการณ์มานะครับแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็อาจจะทำให้น้องๆใหม่ๆเข้าใจหรือไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยอาจจะเล่าข้ามไปบ้างอะไรบ้างนะแต่ก็อยากจะให้ เข้าใจและศึกษาเพิ่มเติมนะผมก็อาจจะเป็นไกด์ไลน์แล้วก็ประสบการณ์มากหน่อยนะส่วน เรื่องศาลปกครองเนี่ยมันก็มีอยู่ทั่วไปที่ให้ความรู้นะครับรวมทั้งหน่วยงานศาลปกครองเองก็ดีนะครับ ดูกฎหมายด้วยนะว่าเราเกี่ยวข้องอะไรเพราะฉะนั้นสิทธิและหน้าที่เนี่ย มันมีตามกฎหมาย อยู่ เหมือนเดิมครับ พอเขาละเมิดเราในสัญญาทางปกครองเราจึงใช้สิทธิตามกฎหมายนะครับ <coughs> ฟ้องคดีโทษที ฟ้องคดีขึ้นสู่ศาลปกครองได้นะดังนั้นเนี่ย สำหรับ EP นี้เนี่ย มันก็เป็น EP ที่2ว่า น้องๆอยากรู้เรื่องศาลปกครองก็จะเล่าตรงส่วนนี้แล้วกันเพราะว่ามันก็จะมีอยู่หลายๆส่วนนะครับเพราะว่าอยากรู้ว่าการนำคดีขึ้นสู่ศาลปกครองเนี่ยเป็นยังไง และคดีแบบไหนนะครับก็เอายกตัวอย่างคดีที่ นำมาเล่าให้ฟังนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะหรือคนที่เข้ามาแล้วสนใจนะครับสนใจว่าจะให้เราพูดเรื่องอะไรนะครับพูดเรื่องอะไรคดีความแบบไหนนะครับก็ อยากจะมาถ่ายทอดเนาะแล้วก็อยากให้ สร้างความเข้าใจอย่างน้อยเนี่ย คนที่ฟังคนที่ได้เข้าใจหนึ่งคนผมก็ดีใจละเนาะแล้วก็สามารถที่จะคุยกับลูกความส่วนคนไหนที่เป็นลูกความอยู่หรือเป็นผู้ประกอบการอยู่เนี่ยก็ยังสามารถที่จะรู้ว่าเฮ้ยเราเนี่ยจะต้องฟ้องศาลปกครองหรือฟ้องศาลยุติธรรม นะเพราะฉะนั้นการฟ้องผิดศาลการนำคดีขึ้นสู่ศาลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นกระบวนการของศาลเนี่ยต้องทำให้ถูกต้องก่อนสิทธิและหน้าที่มาก่อน เขตอำนาจศาลมาสามศาลมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่จะเข้าไปสู่ในเนื้อหาของข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยคุณจะต้องทำสามส่วนนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะยาวไปนิดนึงแต่ก็พยายามที่จะสรุปให้สั้นๆนะก็จะพยายามปรับปรุงในเรื่องของกระบวนการการพูดการสื่อสารเนาะเพราะเราจะต้องสื่อสารตามที่เราให้สโลแกนเอาไว้นะทุกอย่างนะทุกอย่างมันสามารถที่จะ ใช้แนวทางพื้นฐานง่ายๆนะครับพื้นฐานง่ายๆ นะมาใช้ในการ เรียกว่าในการคุยในการสื่อสารกับลูกความถ้าลูกความมาเจอคลิปนี้เจอ สิ่งที่ตรงกับสิ่งเรียกว่า ธุรกิจของตัวเองนะครับก็จะได้เข้าใจบริบทของตัวเองด้วยว่าเราควรจะให้ข้อมูลกับทนายความยังไงส่วนทนายความใหม่ๆเนี่ยก็จะได้คุยกับลูกความได้ถูกเริ่มต้นจากสิทธิและหน้าที่ทุกครั้งนะมันก็จะเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและต่อลูกความแล้วมันก็จะเป็นการพัฒนา นะ skill ของการว่าความการสื่อสารกับลูกความให้เข้าใจและตรงประเด็นตรงกันด้วยนะสำหรับวันนี้ EP นี้ก็ไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน EP 3 4 5 ว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง นะ ก็เราก็ถ้าเกิดว่าเราก็มีช่องทางสื่อสารเนาะไม่ว่าจะเป็น Line Official YouTube TikTok แล้วก็ หลายๆ เขาเรียกว่าหลายๆช่องทางสื่อสารแล้วกันเนาะก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามหรืออยากให้เราช่วยทำคดีให้หรือ ปรึกษาก็ช่องทางดังกล่าวได้นะครับสำหรับ EP นี้ไว้แค่นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนเพจโดยการกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อ สิ่งดีๆต่างๆนะครับแล้วก็อะไรที่ไม่ดีหรืออะไรที่รู้อยู่แล้วก็เก็บไว้ก่อนแต่ว่าอันไหนที่ยังไม่รู้ก็ เป็นความรู้เพิ่มเติมไปแล้วก็ดีใจด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ